สวัสดีค่ะ ดิฉันพวงเพชรค่ะปณะประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกไครค่ะ โคกไครเป็นหมู่บ้านติดทะเลพอในเมื่อเราอยู่หมู่บ้านริมทะเลเรามาก็มาคิดทำกุ้งย่าง สมัยก่อนเนี้ยบ้านชุมชนของเราเนี้ยจะมีการทำกุ้งย่างกันมาก ก็เลยมาเป็นผลิตภัณฑ์หลักของเราคือกุ้งย่าง แล้วก็ต่อมาแล้วก็มาทำกะปิ แล้วก็มาทำเครื่องแกง เครื่องแกงตำมือ เครื่องแกงเรามีสามอย่างคือ เครื่องแกงส้ม แกงกะทิ แล้วก็แกงพริกค่ะกะปิของเราเนี่ยกล้ารับรองว่าของเราสะอาด และวัตถุดิบมาสดจากทะเล แล้วก็เป็นวัตถุดิบในชุมชนโดยเฉพาะแท้ๆเลย เราจะไม่เอาวัตถุดิบนอกพื้นที่ ถ้าเป็นเครื่องแกงเราก็คิดว่า คือเราก็จะเน้นความสะอาดอีกแหละ ทุกขบวนทุกขั้นตอนการผลิตเราจะเอาใจใส่กับทุกขั้นตอนการผลิต นอกจากเราจะมีร้านค้าประจำของเราแล้ว เหมือนเครื่องแกงอย่างเงี้ยตามตลาดชุมชนต่างๆ ในชุมชนเนี้ยในหมู่บ้านเนี่ย ก็ยังมีหมู่บ้านใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียง ร้านค้าร้านขายฝากร้าน ร้านขายของชำทุกร้านในในชุมชนในจังหวัดข้างเคียง และพื้นที่ข้างเคียงทุกร้านเลย เราจะมีเครื่องแกงของเราไปวาง แล้วก็จะขายดีมาก ตลาดออนไลน์หรือว่าเราจะมีเพจเพจ เฟซบุ๊ก มีวางที่สนามบินภูเก็ตและสนามบินภูเก็ตเนี่ย ลูกค้าที่เขาซื้อไปเนี่ยพอเขากินหมดเขาก็จะโทรมาตามเบอร์นี้ มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น เนื่องจากเราผลิตกะปิ ขึ้นมาแล้วก็เราคิดว่ากะปิเราเนี่ยมันเป็นกะปิชั้นดี มันก็ติดตลาด ทีนี้เราก็มาคิดว่าตลาดของเรามันน่าจะก้าวไปอีกระดับหนึ่งได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการ Mind Star ของอุตสาหกรรม ทีนี้ก็มาคิด ทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาที่ว่าจากกะปิเนี่ยเราจะมาทำอะไรที่มันสะดวกสบายที่มันพกพาได้ง่าย แล้วก็มันกลิ่นมันไม่มันไม่น่ารำคาญ เราก็มาคิดทำซอสกะปิ ก็เรามาได้เข้าร่วมกับโครงการ Mind Star แล้วก็มีอาจารย์เข้ามาพื้นที่เข้ามาให้ความรู้มาแนะนำเรื่องบรรจุภัณฑ์เรื่องผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็มามีการปรับปรุงสูตรให้มันได้มาตรฐานขึ้นมา เราก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ซอสกะปิตัวนี้ค่ะ เราคิดว่าซอสกะปิเนี่ยมันเป็นโอกาสของคนที่อยู่หอพัก คนที่จะพกพาไปเป็นของฝากหรือจะพกไปกินที่ว่ากระปกติกะปิเนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงมีฉุน ทีนี้พอได้เป็นซอสกะปิแล้วมันสะดวกในการทำอาหาร อย่างเช่นเราจะ ทำผัดสตอกุ้งสดสักจานอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมาเอากะปิออกมา โดยให้ทำให้มันกลิ่นมันจะฟุ้งมาก เราก็ใช้ซอสกะปิเนี้ยมาเท เวลาผัดเนี่ยใช้ได้เลยเหมือนซอสทั่วๆไปที่เขาทำ เหมือนเช่นเราใช้ซอสน้ำมันหอยซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยมันก็ เราคิดว่ามันก็จะขายมีลูกค้าอีกระดับหนึ่งของเราค่ะในการทำธุรกิจคู่ชุมชนของเราเนี่ยเราจะใช้แรงงานในชุมชนก่อนอื่นเราก็จะต้องให้ความรู้ของพนักงานของเราที่มาร่วมในการผลิตคือสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้เพิ่มทักษะแรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกในชุมชนทั้งหมดเลย มันเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนของเราค่ะในการผลิตเนี่ยเราก็มีการจ้างงานหนึ่งคือการจ้างงานสมาชิกในชุมชนสองคือการรับซื้อวัตถุดิบในชุมชนซึ่งสมาชิกในชุมชนเนี่ยหามาเองอย่างเช่นกุ้งกุ้งเคยหรือว่าถ้าผลิตพวกตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยข่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นสิ่งที่วัตถุดิบเนี่ยที่สมาชิกได้ปลูกกันเอง
ตั้งกลุ่ม มีห้าในรถทำ นี่เราก็มาทำเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว ซึ่งกับวัตถุดิบกันเนี่ยถือในหมู่บ้าน ซึ่งกุ้งเคยถ้าเวก็ไปห้ากุ้งเคยมาขายในกลุ่มนี้ ทำเขืองนูเคยแต่เคยก็ซื้อใน ชุมชน ห้าตังได้หมาคืนสร้างความมั่นคงในครอบครัว ขอบคุณกลุ่มที่เป็นที่มีวันนี้ให้เราได้พอได้ทำงานทำการ
ทำงานไม่ได้คัดตนกินก็ได้กินได้จ่ายนั่นแหละ เป็นตัวไปหาตรงไหนเอามาตรงนี้นะทำได้กว่าเพื่อนสามสิบกว่าปีแล้วลูกเออทำงานที่นี้ ทำโดยกลุ่มมันผู้สูงอายุพอได้มีหันทักครบคุณกุ้งให้ได้ช่วย
ซอสกะปิ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราเนี่ยเราคิดว่ายอดขายเนี่ยมันจะมียอดเพิ่มมาประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทต่อปีค่ะต้องขอขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมโดยโครงการ Mind Star ได้เข้ามาช่วยเราเนี่ยไม่ได้ช่วยเฉพาะกลุ่มของเราแต่เป็นการช่วยให้ชุมชนของเราเนี่ยมีอาชีพมีรายได้และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนของเราให้ยั่งยืนต่อไป ในอนาคตด้วยค่ะ